เรียกว่านาทีนี้นะคะหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับต้องเตผู้กำกับหนังเรื่องสัปเหร่อค่ะซึ่งจะบอกว่าเข้าฉายไม่ถึงเดือน สามารถกวาดรายได้ไปแล้วกว่า 300 ล้านบาท ทางทีมข่าวของเรานะคะก็มีโอกาสได้พูดคุยกับต้องเตด้วยนะคะถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้น กว่าจะมีวันนี้ได้จะบอกว่าชีวิตของเขาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
โดยต้องเตนะคะเขาก็บอกว่าดีใจมากๆค่ะไม่คิดไม่ฝันมันเกินคาดไปไกลมากๆที่เลือกเขียนเองกำกับเองควบคุมเรื่องด้วยตนเองเพราะว่าอยากจะผิดพลาดให้เต็มที่ค่ะอยากลองทำทุกอย่างไหนๆทำแล้วก็อยากจะลงมือทำเองเลยในส่วนของแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะต้องเตก็บอกว่าคือการเขียนบทใกล้ตัวซึ่งเวลาเขียนบทเนี่ยแนะนำให้เขียนบทใกล้ตัวเราไปก่อนจะเขียนมันได้ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักครอบครัวสุดท้ายมาเข้าใจว่าใกล้ตัวที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นชีวิตการสูญเสียแล้วก็ความตายค่ะแต่ต้องเตก็บอกว่าความยากของเรื่องนี้ก็คือว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เคยตายก็ไม่รู้เลยว่าจะต้องรู้สึกยังไงอายุก็ยังน้อยอยู่เลยจะไปเข้าใจเรื่องแบบนั้นได้ยังไงค่ะจะปลงขนาดนั้นได้เลยเหรอไม่ได้พยายามเล่าให้คนเข้าใจแต่ให้คนเห็นแล้วไปวิเคราะห์กันเองมากกว่าใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำทั้งหมดสามเดือนค่ะสัปเหร่อไม่มีภาคต่อค่ะจะเป็นหนังในจักรวาลอีกเรื่องไปเลยก็ว่าได้ส่วนชื่อต้องเตนั้นนะคะเป็นชื่อเดิมที่พ่อแม่ตั้งให้นั่นแหละค่ะเนื่องจากว่าคุณแม่เป็นครูภาษาไทยคำว่าต้องเตเป็นการละเล่นพื้นบ้านส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนพูดถึงเหมือนกันนั่นก็คือลุคเก่าของต้องเตแล้วก็การเป็นเดือนมหาลัยนะคะซึ่งต้องเตบอกว่าเรื่องนี้ความจริงก็คือว่าที่หนึ่งกับที่สองเขาลาออกก็เลยได้เลื่อนขึ้นเป็นเดือนมหาวิทยาลัยส่วนในเรื่องของทรงผมถามว่าต้องเตจะไว้ผมยาวแบบนี้ไหมจะมีแบบมี plan จะตัดผมไหมนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆก็ถ้าเกิดมีงานแสดงเนี่ยก็จะตัดอยู่แล้ววางไว้เรื่องหน้าก็อยากจะตัดซึ่งแฟนๆก็มักจะมาแซวว่ายอดทะลุเป้าหมายแล้วจะอาบน้ำถูสบู่แต่ก็ยังไม่ได้ทำเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะทำให้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครติดตามต้องเตนะคะก่อนหน้านี้ค่ะต้องเตเคยให้สัมภาษณ์กับทางพิธีกรนะคะคุณบุ๋มปนัดดาในรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ทางช่อง Bright ที วี ว่าเขาอยู่ในครอบครัวฐานะปานกลางที่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่ว่าเขาดิ้นรนใช้ชีวิตด้วยตนเองมาโดยตลอดค่ะโดยการเรียนไปทำงานไปและจากนั้นเขาก็ได้เดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานครซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเจ้าตัวก็เล่าว่ามีเงินพอแค่ค่ารถโดยสารมาเท่านั้นค่ะแล้วก็คิดว่าจะมาหาค่ารถกลับบ้านก็เลยเดินทางไปขอทานในกรุงเทพมหานครและนอกจากการใส่เสื้อผ้าขาดๆแล้วนะคะตัวของต้องเตเองค่ะเคยไปลองใช้ชีวิตกับคนเร่ร่อนหรือว่าคนไร้บ้านนะคะเพื่อที่จะไปเรียนรู้ว่าชีวิตของพวกเขานั้นเป็นยังไงอีกด้วยค่ะเรียกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรงอีกคนหนึ่งไปแล้วในประเทศไทยของเราตอนนี้ก็ว่าได้ค่ะ